สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพบกแถลงประณามกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ยืนยันไทยพร้อมตอบโต้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่มีผลตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 แม้ฝ่ายไทยจะยุติการใช้กำลังทันทีตามที่ได้ตกลงไว้ โดยพบว่าตลอดคืนจนถึงเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 หน่วยทหารในพื้นที่แนวชายแดนตรวจพบการก่อกวน และการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามายังฝั่งไทยหลายพื้นที่ ได้แก่ ช่องบกช่องอานม้าซำแตปราสาทตาควายและภูมะเขือ ฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้การปฏิบัติทางทหารของฝ่ายกัมพูชาลุกลามเข้าสู่พื้นที่ภายในประเทศ โดยอาศัยสิทธิ์ในการป้องกันตนเองอย่างชอบธรรมภายใต้กรอบกฎหมายสากล พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลไทยและกัมพูชาได้ตกลงยุติการสู้รบเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสงบและลดความตึงเครียดบริเวณชายแดน ฝ่ายไทยได้ดำเนินการหยุดยิงอย่างจริงจังและยึดมั่นในพันธกรณีที่ได้ตกลงร่วมกันกับรัฐบาลกัมพูชา อย่างไรก็ตามเมื่อถึงกำหนดเวลากลับพบว่าฝ่ายกัมพูชายังใช้อาวุธโจมตีหลายจุดในเขตแดนของไทย ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจนและบั่นทอนความไว้วางใจระหว่างสองประเทศ โดยกองทัพบกขอประณามการกระทำดังกล่าวและย้ำว่าทุกมาตรการของฝ่ายไทยเป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันประเทศมิใช่การรุกราน ขณะที่ความคืบหน้าในการพบปะหารือระหว่างผู้นำหน่วยทหารทั้งสองฝ่ายพลตรีวินไทยเปิดเผยว่าเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 กองกำลังบูรพาและกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ได้ดำเนินการหารือร่วมกับฝ่ายกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว สำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบโดยกองกำลังสุรนารี ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการประสานเพื่อนัดหมายวันและเวลาที่เหมาะสมจึงยังไม่มีการหารือเกิดขึ้นในเวลานี้ โฆษกกองทัพบกระบุว่าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลการหารือจะมีการแจ้งให้ทราบโดยเร็วต่อไป ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก โดยทีมโฆษกกองทัพบก 29 กรกฎาคม 2568 ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ